สวัสดีครับเพื่อนๆ Excel ไฟล์ Excel ตัวอย่างที่ตอบโจทย์ธุรกิจคุณนะครับ วันนี้จะมาสาธิตโปรแกรมบันทึกเลขนะครับ เอาแบบง่ายๆเลยนะครับ แต่ว่ามี สอง ตัวและ สาม ตัวนะครับ เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่พยายามจะจะทำให้ตอบโจทย์เพื่อนๆนะครับ มาดูกันเลยครับ เมนูง่ายๆก็จะมีแค่ สาม เมนูนะครับ อาจจะไม่มีเรื่องของเลขอั้นไม่มีเลขอะไร อันนี้สำหรับเหมาะสำหรับพวกของเอ่อเพื่อนๆที่ต้องการคีย์เลขแล้วก็รวมเลขเพื่อที่จะดูยอดรวม แล้วก็เราก็ค่อยคัดเองนะครับ มาสาธิตวิธีการเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมก็ต้องอาจจะขอย้อนกลับไปนิดนึงนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ได้รับไฟล์ไปนะครับ เวลาที่เพื่อนๆดาวน์โหลดไฟล์แล้วนะครับ ข้อมูลมันจะอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วเพื่อนๆ อันนี้ผมลองอคีย์มาแล้วนะครับ เพื่อนๆลองคลิกเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วเปิดไฟล์ได้เนี่ย เวลากดคลิกปุ๊บ มันจะมีข้อความแจ้งเตือนแบบนี้นะครับ มีต้องแก้ไข สอง วิธีนะครับ กดแล้วมันแจ้งเตือนเลยนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าไม่มีมาโคร อันดับที่หนึ่งนะครับ เราต้องไปที่คลิกขวาที่ไฟล์นะครับ แล้วก็เลือกที่ property หรือว่าคุณสมบัตินะครับ ก็มันจะมีตรงนี้ครับที่บอกว่าไฟล์ถูกบล็อกมาโครไว้นะครับ เราก็ต้องการต้องทำการกด unblock อย่างนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็ apply แล้วก็โอเคนะครับ จากนั้นเราลองมากดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะได้สามารถที่จะคีย์ได้แล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ อันนี้สาธิตนะครับ ไฟล์คร่าวๆครับ อันนี้ผมจะยังไม่ใช่ไฟล์ที่เราจะมาสาธิตใช้งานกันนะครับ ก็เมื่อตั้งค่าอะไรเสร็จปุ๊บ การคลิกต่างๆ มันก็จะสามารถที่จะถามเราว่าโอเคต้องการลบข้อมูลเก่าไหมนะครับ เราก็กดทำการลบไปนะครับ อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับที่ต้องทำคือเวลาเราเปิดไฟล์แล้วตรงนี้ครับมีแถบสีเหลืองๆหรือสีชมพูอย่างเงี้ยนะครับ เราก็ต้องไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Option นะครับ จากนั้นไปที่ Trust Center ครับ หรือศูนย์ความปลอดภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ศูนย์ความน่าเชื่อถือ ตั้งค่าความน่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้นะครับ Set Trust Center Setting ตรงนี้นะครับ จะมี สอง ส่วนที่ต้องทำนะครับ ก็คือตรงโมดูลที่เป็น ActiveX Setting นะครับ แล้วก็ตรงที่เป็น Macro Setting หรือตั้งค่า ActiveX หรือตั้งค่า Macro นะครับ ตรงด้านบนนะครับ กด Enable ไว้ เพราะว่าไฟล์ผมมีการเขียนโค้ดไว้ก็ต้อง Enable Macro นะครับ แล้วก็กดติ๊กนะครับ ส่วน ActiveX นะครับ เหมือนกันนะครับ ตรงที่เป็นกลมๆเนี่ยกด Enable เหมือนกัน แล้วก็กดติ๊ก ถ้าเป็นแบบนี้ทำครั้งเดียวครับ แล้วก็เครื่องของเราก็สามารถเปิดไฟล์ได้ตลอดเลยนะครับ โอเคครับ มาถึงขั้นตอนการทำงานบ้างนะครับ เมื่อกี้เรากดล้างข้อมูลเก่าแล้วนะครับ ต่อไปคือเรามาคีย์เลขนะครับ เมื่อเราคีย์เลขปุ๊บมาหน้านี้นะครับผมออกแบบไฟล์ให้คีย์แบบง่ายๆนะครับ ถ้าเรา อ่าไม่ไม่จำไม่ต้องใช้ผู้ซื้อเราไม่จำเป็นต้องใช้เราก็ใส่เป็นนามแฝงไว้เป็น A ก็ได้นะครับ แล้วก็เลขที่บิล อันนี้เป็นเลขที่บิลนะครับ สมมุติว่าเราคีย์เลขหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งมันไม่ออก แต่ถ้าเราอยากให้มัน ออกเราใส่จำนวนเงินปุ๊บ มันจะบอกเลยว่า สอง บน ถ้าเป็นเลขเดียวมันจะรันรันให้นะครับ รันตัวหน้าให้ ถ้าสมมุติบอกอยากได้กลับนะครับ ก็ใส่เลขกลับ แล้วมันจะเป็น สอง บนนะครับ ที่เลขที่กลับด้วยนะครับ กลับก็คืออาจจะมีเลขซ้ำนะ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ที่มันซ้ำกัน อยู่ที่เราจะตัดหรือไม่ตัดนะครับ อันนี้มันก็จะรับมา ยี่สิบ เลขนะครับ ในกรณีผมใส่ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราใส่กลับแล้วมันจะขึ้นว่า สาม บนนะครับ สิบ บาทเนี่ย มี หก ตัวนะครับ เราใส่โต๊ด โต๊ดจะไม่กลับให้นะครับ โต๊ดจะเป็นจะได้เลข หนึ่ง สอง สาม ในกรณีที่เราใส่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ สาม หนึ่ง สอง ก็ได้นะครับ เราก็จะได้โต๊ดเหมือนกัน ถ้าเราใส่หน้าด้วยนะครับ อันนี้มันก็จะได้เลขตรงผลผลที่ได้นะครับ เลขที่ได้ก็จะออกมาประมาณนี้ ถ้าเราไม่ใส่กลับล่ะ เปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับ หรือใส่ค่าว่างๆไว้นะครับ มันก็จะกลับออกมาเป็นว่าตรงกลับเนี่ยจะกลับแค่ตรงบนนะ ล่างผมไม่ได้ไม่รองรับให้นะครับ ก็รองรับแค่ตัวบนที่จะกลับให้อย่างเดียวนะครับ เพราะล่างเนี่ยหรือว่าตรงหน้าเนี่ยมันมีสองเลขเนาะ ผมก็ไม่ได้ทำให้กลับไว้ให้นะครับ แล้วเราสามารถรับหนึ่ง สอง หนึ่งตัวก็ได้ เอ้ยสองตัวก็ได้นะครับ ถ้ากลับนี่จะได้เลขหนึ่ง สองและสอง หนึ่ง ถ้าลงลงโต๊ดได้ไหมโต๊ดมันไม่ได้ครับ มันบอกว่าไม่รองรับสองตัวนะ เพราะว่าจริงๆ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง มันกลับไปอยู่แล้ว เราใส่ล่างดูครับ ใส่ล่าง ห้าสิบ นี่ล่างก็จะกลับให้อย่างนี้ แล้วกรณีบอกว่า เอ้ย อยากได้กลับแค่บนกลับแค่ไม่กลับล่างเงี้ย ในกรณีนี้เราก็ต้องคีย์ใหม่ฮะ เราบอกว่าล่างไม่กลับเนี่ย เราก็ใส่หนึ่ง สอง ตรงนี้ครับ แล้วก็ใส่หนึ่งร้อยตรงนี้ อ่า มันจะได้ล่างออกมาแล้วไม่กลับ แต่ถ้าเราอยากได้กลับก็อย่างเดียวก็มันจะกลับมาให้ แล้วก็ประเภทเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ จากนั้นกดบันทึกครับ กดบันทึกบิล บิลถูกบันทึกไปแล้ว ในกรณีที่เราจะอยากแก้ไขบิลเมื่อกี้หรืออยากจะดึงมานะครับ เรามาเลขใส่เลขดูปุ๊บ มันบอกว่าดึงข้อมูลบิลกลับมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ปึ๊บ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 หนึ่งสองสองหนึ่งบนล่าง อ่าหนึ่งสองสองหนึ่งบนล่าง อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ดึงบิลกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ดึงมา แล้วผมเอาหนึ่งสองเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูว่ามันจะรับหรือเปล่านะ ข้างบนอย่างเดียวอีก อ่า ไม่กลับด้วย อ่ะ เอาสักหนึ่งห้าสิบแล้วกัน ให้มันต่างกันหน่อย บันทึกบิลนี้นะครับ มันบอกว่าต้องการบันทึกล้างหรือไม่ก็โอเค กดไปนะครับ ลองดูบิลที่หนึ่งเหมือนเดิม ดูว่าหนึ่ง สองที่มันซ้ำกันเนี่ย มันมาไหมนะครับ ไม่มา ต้องมีอะไรผิดพลาดนิดนึงนะครับ อ๋อ อาจจะเป็นเลขเดียวกันแล้วมันไม่ให้บันทึกซ้ำอะไรประมาณนี้ แต่ความจริงมันมานะ หนึ่ง เอ่อ หนึ่งสองสองหนึ่งบนเนี่ย คือแต่ยอดคืออาจจะแบบมันอาจจะไปเดี๋ยวโทษทีนะครับ ลองดูอีกทีหนึ่ง โอเค มันอาจจะไปรวม ตรงล่างไว้แล้ว นะครับร้อยหนึ่งเดี๋ยวขอดูนะ แต่สองบนสองล่างร้อยสองบนจริงๆมันมี โอเค ถ้ากรณีนั่นหมายความว่ากรณีคีย์เลขนะครับให้เลขซ้ำกันไม่ได้นะในแถวเดียวกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตล้างข้อมูลก่อน นะครับถามว่าแบบบางคนในบินเดียวกันเนี่ยควรจะมีแค่ หนึ่ง สอง หนึ่งร้อย อะไรแบบเนี้ยแล้วอาจจะเป็น หนึ่ง สองอีกหนึ่งร้อยแบบเนี้ยอาจจะไม่ได้ควรจะไปใส่สองร้อยตรงนี้ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการแก้ไขนะต้องต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคมา อีกบินนึงนะครับ ห้าหนึ่งนะครับใส่หนึ่งศูนย์นะครับ ล่างอีกสิบอย่างนี้แล้วกันไม่กลับนะครับแล้วก็หนึ่ง สอง สามนะครับ ห้าสิบ สามสิบนะครับเอากลับด้วยนะครับกลับมันจะกลับบนให้กดบันทึกบินนะครับทีนี้เราคีย์ไปเรื่อยๆครับคีย์ไปเรื่อยๆเลย นะครับ ก็กลับด้วยนะครับมันได้บนแล้วได้โต๊ดนะครับกดนะครับแปดหนึ่งเจ็ดนะครับ โต๊ดอย่างเดียวนะครับกดบันทึกเลยนะครับเพราะถ้าเป็นโต๊ดอย่างเดียวแล้วผมจะเอาแบบหนึ่งตัวแล้วก็ หนึ่งตัวล่างนะครับสิบบาทแล้วก็กลับให้หมดเลยนะครับกดบันทึกนะครับบันทึกข้อมูลมันจะไปบันทึกไว้ตรงนี้ครับแล้วเราก็สามารถดูจำนวนเลขก็ได้นะครับนี่คือสิ่งที่จะได้มานะครับก็ ทำไว้ให้นะครับ ทีนี้ในกรณีนี้นะครับผมก็คีย์เลขไปสักพักหนึ่งแล้วเราไปดูสรุปยอดนะครับสรุปยอดยอดของเรานะครับรับรวมมา สองพัน กว่าบาทแล้วแล้ว มันก็จะสรุปเลขที่อันเนี้ยเป็นรวมทุกเลขนะหมายความว่ามีตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้าเก้าเก้าเลยนะครับฝั่งนี้ แล้วมันจะมีอีกก้อนหนึ่งครับก้อนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับมันก็จะมีเลขที่แบบศูนย์ หนึ่งรับล่างนะครับ เลขตรงนี้เป็นเลขนะเดี๋ยวผมทำสีตรงนี้ไว้ให้ดูว่ามันคือเลขแล้วกันนะครับอ่าอย่างนี้ มันจะได้ดูง่ายหน่อยนะครับจะได้ไม่ไม่สับสนนะครับส่วนอันเนี้ยคือยอดเงินนะครับ ไอ้ฝั่งนี้คือรวมตั้งแต่ทุกเลขเลยนะครับรันลำดับไปส่วนฝั่งนี้นะครับตัดมาเฉพาะเลขที่มีการซื้อนะครับมันก็จะอาจจะจะน้อยลงแล้วเราสามารถที่จะมานั่งไล่ตัดได้ว่า แต่ละเลขมันเป็นเท่าไหร่นะครับอย่างกรณีโต๊ดนะครับเรา ในฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูต่อสามโต๊ดก่อน โต๊ดนะครับ ถ้าตัวโต๊ดนะครับถ้าเราซื้อห้าหนึ่งสองนะครับมันจะไปลงที่หนึ่งสองห้าเนี่ยมันมีกลุ่มโต๊ดอ้างอิงไว้แล้วนะครับหรือแปดหนึ่งเจ็ดมันจะลงที่เจ็ดหนึ่งแปดแล้วยอดที่เป็น Data ที่เป็นซัมมามันจะได้โต๊ะกลุ่มโต๊ะที่หนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด มันจะเรียงจากน้อยไปหามากทั้งนั้นเท่านั้นนะครับ เพราะว่าใน Data เรามีแยกกลุ่มโต๊ดไว้ให้นะครับ ก็จะไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยโต๊ดมันจะซ้ำแน่ โต๊ดในเนี้ยมันจะไม่มี เจ็ดหนึ่งแปด หรือ แปดหนึ่งเจ็ด มาแน่ มันจะไปรวมผลรวมของช่องโต๊ดมา เดี๋ยวผมเพิ่มอ่ะ ผมเพิ่ม แปดหนึ่งเจ็ด ให้อีกตัวหนึ่งอ่ะ เจ็ดหนึ่งแปด แล้วกันนะครับ เอาโต๊ดสัก ห้าร้อย นะครับ แล้วกดบันทึกนะ โอเค กลับหน้าหลัก สรุปรายงาน เห็นไหมครับ โต๊ดมันจะไปเพิ่มที่ตรงนี้มาจากร้อยหนึ่งก็เป็น หกร้อย อันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้เราเอาตัดไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้เพื่อดูว่าเลขควรคัดเลขไหนออกดี ยอดตรงไหนมันเยอะแล้วจะตัดออกยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ ใช้คีย์แบบ สอง ตัว สาม ตัวแบบง่ายๆนะครับ ลองดูครับว่ารูปแบบการคีย์แบบเนี้ยชอบไหมนะครับ หนึ่ง สอง สาม หนึ่งร้อย แล้วถ้าเราจะกลับนะครับ ก็อย่างเงี้ยครับ ก็จะได้บนแล้วก็หกกลับไปเลย ถ้าเราอยากโต๊ดด้วยอีก สิบ บาทก็อย่างนี้ มันจะได้โต๊ดออกมาเป็น หนึ่ง สอง สาม หรือ สาม สอง หนึ่ง นะครับ มันก็จะปรับให้นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน แล้วก็บันทึกเลขได้ บันทึกเสร็จปุ๊บ กลับมาสรุปเลขนะครับ มันก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม บวกเข้ามาอีกที่ สิบ บาทนะครับ ที่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะ มันจะไม่มีเลขโต๊ด เพราะว่าโต๊ดมันวิ่งไปที่ หนึ่ง สอง สาม แล้ว โดยประมาณ ก็ประมาณนี้ครับ ลองดูนะครับว่าพอจะตอบโจทย์หรือเปล่า โอเคครับ สวัสดีครับ